สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันพุธที่ 21 มกราคม 2558 นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ ช่วงแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มที่จังหวัดสิงห์บุรีเพราะเกิดดินริมตลิ่งทรุดตัวและพังทลายลงแม่น้ำน้อยเป็นทางยาวกว่า 60 เมตรนะครับเดือดร้อนประชาชนที่ใช้ถนนสัญจรไปมาอย่างยากลำบากครับ สภาพศาลาริมน้ำที่เอ็นเอียงลงไปในแม่น้ำน้อยนะครับเป็นผลมาจากดินริมตลิ่งทรุดตัวและพังทลายบริเวณตำบลเขาวิหารขาวอำเภอท่าช้างหมู่ 3 ระยะทางยาวกว่า 60 เมตรนะครับสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับประชาชนที่อยู่ริมน้ำเพราะถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรผ่านไปมาก็ทรุดตัวลงน้ำไปด้วยนะครับทำให้การเดินทางก็ยากลำบากขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซมดินริมตลิ่งที่ถล่มแล้วโดยนำรถแบ็คโฮมาตักดินที่ถล่มลงไปในน้ำนะครับและนำไม้มาต่อเป็นเสาเข็มป้องกันการพังทลายของตลิ่งเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมาได้ปกติก่อนส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้ขอสนับสนุนเงินงบประมาณก่อสร้างเขื่อนป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำน้อยรวมทั้งสิ้น 24,293,000 บาทนะครับส่วนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสิงห์บุรีได้ให้ท้องถิ่นสำรวจรายละเอียด แล้วจัดทำแผนระยะยาวนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยนะครับจะได้อุ่นใจใช้ในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีด้วยครับ ตอนนี้ทางจังหวัดก็ของงบประมาณซ่อมแซมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ริมตลิ่งในจังหวัดสิงห์บุรีก็อุ่นใจได้ครับ ช่วงนี้นะครับอากาศหนาวในหลายพื้นที่อย่างที่บ้านน้ำจันจังหวัดลพบุรีนะครับมีบ้านเรือนปลูกติดอยู่ริมเขาและประสบภัยหนาวนะครับทางหน่วยแพทย์ทหารจึงต้องเดินเท้าเข้าไปพบปะประชาชนนะครับเพื่อช่วยเหลือดูแลสุขภาพตามนโยบายของกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนครับ คุณหมอใจดีออกตรวจรักษาคนไข้ในพื้นที่บ้านน้ำจันหมู่ 2 ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อเข้าไปให้ความช่วยเหลือดูแลตรวจสุขภาพให้กับผู้ประสบภัยหนาวส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนื่องจากอยู่ติดกับภูเขาสูงนะครับและไม่สะดวกที่จะเดินทางออกมาพบแพทย์ตามโรงพยาบาลได้โดยทีมแพทย์ได้ใช้วิธีเดินเท้าเข้าหมู่บ้านนะครับโดยพันเอกวีรัตน์เกศสาครรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของทหาร โรงพยาบาลอนันทมหิดลร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเขาสามยอดและทีมแพทย์เทศบาลจากสถานีอนามัยตำบลเขาสามยอดรวมกว่า 30 คนแบ่งเป็นทีมนะครับไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและได้รับผลกระทบจากภัยหนาวกว่า 200 หลังคาเรือน พร้อมมอบยารักษาโรคยาสามัญประจำบ้านตลอดจนเครื่องอุปโภคจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วยครับ ทางข่าวภูมิภาคของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดลพบุรีครั้งนี้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งชาวนาในตำบลแหลมรังอำเภอบึงนารางที่ประสบวิกฤตภัยแล้งนะครับทำนาไม่ได้ได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับนำพื้นที่นามาปลูกดอกดาวเรืองตัดดอกส่งขายในกรุงเทพมหานครย่านปากคลองตลาดสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับ ที่บริเวณแปลงนาในตำบลแหลมรังอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับกลุ่มเกษตรกรช่วยกันตัดดอกดาวเรืองซึ่งกำลังออกดอกอย่างสวยงามและบานสะพรั่งโดยเกษตรกรเลือกเก็บเฉพาะดาวเรืองที่มีดอกขนาดใหญ่นะครับเพื่อนำมาแพ็คบรรจุลงในถุงถุงละ50ดอกเพื่อส่งขายจำหน่ายย่านปากคลองตลาดในกรุงเทพมหานครซึ่งจะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงแหล่งเพาะปลูกเลยนะครับและจะให้ราคารับซื้อดาวเรืองที่มีดอกขนาดใหญ่ในราคาดอกละ1บาทส่วนดอกขนาดกลางและขนาดเล็กจะได้ราคาอยู่ที่ดอกละ50สตางค์ถึง25สตางค์นายประยงโพเอี่ยมอายุ65ปีเกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองกล่าวว่าเดิมนะครับพื้นที่ดังกล่าวเคยทำนาเพาะปลูกข้าวแต่ปีนี้วิกฤตภัยแล้งอย่างรุนแรงนะครับไม่สามารถทำนาเพาะปลูกข้าวได้จึงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสตามนโยบายรัฐบาลงดการทำนาปรังแล้วรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเกษตรกรในหมู่บ้านนำพื้นที่นาข้าวมาปลูกดอกดาวเรืองโดยตนเองปลูกต้นดาวเรืองจำนวน 1,200 ต้นนะครับในพื้นที่นาเกือบ2ไร่ซึ่งทุกๆ3วันจะสามารถตัดดอกดาวเรืองได้มากกว่าครั้งละ 10,000 ดอกสร้างรายได้เฉลี่ยครั้งละ 10,000 บาทเป็นรายได้ทดแทนการทำนาเพาะปลูกข้าวนาปรังได้เป็นอย่างดีเลยครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับที่ประสบภัยแล้งก็ลองศึกษาหาข้อมูลในการปลูกดอกดาวเรืองดูนะครับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเหมือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดพิจิตรได้นะครับ คุณผู้ชมครับปิดท้ายช่วงนี้มาดูเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์ปกป้องและฟื้นฟูป่าไม้ธรรมชาติที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับซึ่งทางจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนำส่วนราชการและชาวบ้านในชุมชนทำพิธีทางศาสนาบวชป่าแม่พวกซึ่งเป็นป่าสักปลูกแห่งแรกในประเทศไทยครับ นายศักดิ์สมบุญโตผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับเป็นประธานในพิธีสงฆ์นำชาวชุมชนบวชป่าแม่พวกที่ป่าแม่พวกหมู่ 5 ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามให้ชาวบ้านรักและหวงแหนพื้นที่ป่าของตนเองก่อนพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัด รวมไปถึงเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชนหลังจากได้รับงบประมาณเป็นเงิน 500,000 บาทโดยเมื่อปีพ.ศ.
2452 นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้สร้างทางรถไฟมายังชุมชนแม่พวกทำให้สะดวกในการเดินทางในพื้นที่และต่อมานะครับกรมป่าไม้ได้เลือกบ้านแม่พวกเป็นที่ปลูกต้นสักแห่งแรกของประเทศไทยในพื้นที่ 133 ไร่มีจำนวนต้นสักทั้งสิ้น 1,779 ต้นและในปีพ.ศ. 2454 นะครับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสเส้นทางรถไฟสายเหนือนะครับจากสถานีรถไฟหัวลำโพงจังหวัดพระนครมาถึงสถานีรถไฟแม่พวกเพื่อทอดพระเนตรสวนป่าสักปลูกแห่งนี้ปัจจุบันนะครับชาวชุมชนบ้านแม่พวกได้ร่วมมือกันอนุรักษ์ป่าแห่งนี้ซึ่งมีความเป็นมาที่ยาวนานนับร้อยปีไว้ให้ลูกหลานได้ดูแลรักษาสืบไปครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโอกาสเสด็จร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนครั้งที่ 26 ตอนดนตรีในสวนกรมประชาสัมพันธ์สุขสันต์ปีใหม่โดยจะทรงร่วมขับร้องเพลงกับวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยบทเพลงอันหลากหลาย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
นอกจากนี้ยังพบกับศิลปินชื่อดังชมพูฟุตตี้เจ้าของบทเพลงคนข้างเคียง พฤหัสบดีที่ 22 มกราคมนี้ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป
กระทรวงคมนาคมขอความร่วมมือจากประชาชนให้งดการปล่อยโคมลอยในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากจะเกิดอันตรายต่อเครื่องบินและบ้านเรือน รวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆของประชาชน หรือตรวจพื้นที่ที่สามารถปล่อยโคมลอยได้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้บ้าน เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของส่วนรวม ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมาย
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง หยุดนะ คุณไม่เข้าใจหรือไง ฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไป
ผมคิดว่า
พอเราจบกัน ฉันมีคนอื่นในชีวิตของฉันแล้ว
บอกเลิกกับอดีตนำถุงของเรามาเอง หยุดการใช้พลาสติก
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ เสียงชาวบ้านวันนี้นะครับไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาขยายจังหวัดชัยนาทนะครับขอร้องให้หน่วยงานภาครัฐเร่งช่วยเหลือปัญหาลักลอบทิ้งขยะโดยด่วนนะครับเพราะชาวบ้านกำลังกังวลเรื่องของการแพร่เชื้อโรคและขยะจำนวนมากทำให้ภูมิทัศน์ของชุมชนเสื่อมโทรมด้วยครับ ถึงแม้จะมีป้ายห้ามทิ้งขยะเตือนประชาชนห้ามนำมาทิ้งริมถนนและเชิงเขาในชุมชนบ้านเขาขยายตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับแต่ริมถนนดังกล่าวมีสภาพไม่ต่างอะไรกับถนนขยะที่คนนำมาทิ้งเกลื่อนกลาดสกปรกส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเลยนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยชาวบ้านหมู่บ้านเขาขยายร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนว่าได้รับความเดือดร้อนจากที่มีผู้ลักลอบนำขยะจำนวนมากมาทิ้งริมถนนและเชิงเขาในชุมชนทำให้ภูมิทัศน์ที่เป็นป่าเชิงเขาที่มีความเสื่อมโทรมไม่น่ามองนะครับโดยเฉพาะขยะเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านในชุมชนสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากที่สำคัญชาวบ้านเกรงว่าขยะบางส่วนอาจจะมีการปนเปื้อนติดเชื้อแล้วนำมาแพร่ระบาดในชุมชนเขาขยายซึ่งอยากให้หน่วยงานภาครัฐหามาตรการช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนบ้านเขาขยายด้วยครับ
ควรจะเอาให้รถขยะมาเก็บควรจะให้พวกเทศบาลมาเก็บนะคะเนาะไอ้พวกที่เอามาทิ้งไงนะคะเอาไว้ให้เป็นแบบในไอ้ที่เขาเก็บขยะที่มีพนักงานมาเก็บอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นเรื่องใจเขาใจเราไหมเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านเราเขาไม่อยากให้หน้าบ้านเขารกแต่เอามาทิ้งไว้หน้าบ้านเรา
ใช่ ค่ะ
อยากขอร้องให้ไหมฮะว่า หน้าบ้านเขาก็ไม่อยากให้รกแต่หน้าบ้านเราเราก็ไม่อยากให้รกเหมือนกัน
ค่ะหน้าบ้านเราเราก็ไม่อยากให้รกค่ะหน้าบ้านเขาเขาก็ไม่อยากให้รก ขอความเห็นใจให้เทศบาลมาเก็บดีกว่าเนาะ
อย่ามาทิ้งไว้บ้านคนอื่น
ค่ะอย่าทิ้งไว้บ้านคนอื่น
จากการตรวจสอบของทีมข่าวพบว่าขยะจำนวนมากที่นำมาทิ้งนะครับส่วนใหญ่เป็นโฟมกระจกแก้วพลาสติกโดยหลายๆจุดนะครับมีคนนำขยะมาไว้ที่โคนเสาป้ายห้ามทิ้งขยะซึ่งถือเป็นการเย้ยกฎหมายนะครับสุดท้ายอยากฝากไว้ให้กับผู้ที่ชอบทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับผู้ที่ทิ้งขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลในพื้นที่สาธารณะและริมถนนหลวงจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปจัดการปัญหาดูแลเรื่องขยะให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เขาขยายด้วยนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมเรื่องเป็นเรื่องของการเอื้ออาทรของผู้คนในสังคมที่มีต่อครอบครัวของนายวันทามะเดื่อชาวอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในรถเข็นเร่ร่อนเก็บของเก่ามานานครับ ภายหลังจากที่สื่อต่างๆนำเสนอข่าวของนายวันทามะเดื่อพร้อมลูกรวม 5 ชีวิตนะครับอาศัยอยู่ในรถเข็นยังชีพด้วยการเก็บของเก่าขายแลกนมและอาหารประทังชีวิตซ้ำร้ายทั้งพ่อและแม่ป่วยเรื้อรังไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกๆได้กินในแต่ละวันนะครับซึ่งหลังข่าวเผยแพร่ออกไปก็มีผู้ใจบุญจำนวนมากแจ้งความประสงค์ที่จะช่วยเหลือครอบครัวผ่านนายเพชรสุพัฒกุลนายอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งล่าสุดในทางอำเภอและชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างบ้านพักอาศัยลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวบนพื้นที่ของผู้มีจิตศรัทธายกให้ครอบครัวนายวันทาเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยไม่ต้องเร่ร่อนนอนในรถเข็นอีกต่อไปนะครับนายอำเภอพระพลาชัยกล่าวว่าการสร้างบ้านจะใช้เวลาประมาณ 3 วันแล้วส่งมอบให้ครอบครัวนายวันทาส่วนบุตรทั้ง 3 คนซึ่งมีอายุ 4 ปี 2 ปีและ 8 ปี 8 เดือนนะครับเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังสถานสงเคราะห์เด็กแก่นทองจังหวัดขอนแก่นรวมถึงให้ทางโรงพยาบาลพลับพลาชัยให้การช่วยเหลืออีกนะครับทั้งรักษาพยาบาลอาการเจ็บป่วยของนายวันทาและภรรยาอย่างถูกต้องต่อไปครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
ที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีนายสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงานวันกินหมูโพธารามซึ่งเทศบาลเมืองโพธารามร่วมกับสหกรณ์ผู้เลี้ยงสุกรโพธารามและกรรมการสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรที่เลี้ยงสุกรสามารถขายสินค้าได้ภายในงานจัดจำหน่ายเนื้อหมูราคาถูกกิโลกรัมละ 80 บาทพร้อมจัดบูธที่หลากหลายมาให้ผู้ที่ร่วมงานได้รับประทานฟรีด้วย ส่วนที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานมหกรรม 3D ของดีเมืองกมลาไสยโดยมีนายผู้ชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานและมีส่วนราชการสถานศึกษาเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลกลุ่มองค์กรเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนำผลงานตามโครงการกาฬสินธุ์คนดีสุขภาพดีรายได้ดีมาจัดแสดงและจำหน่ายเป็นจำนวนมากสร้างภาพลักษณ์ให้อำเภอกมลาไสยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยววิถีไทยอีสาน กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันเครือข่ายสิ่งแวดล้อมมงดอยสุเทพปุยที่โรงเรียนศรีเนรูบ้านขุนช่างเคียนจังหวัดเชียงใหม่มีผู้นำชุมชนประชาชนท้องถิ่นและภาคีพี่เลี้ยงต่างๆรวมถึงเครือข่ายสิ่งแวดล้อมมง5หมู่บ้านซึ่งร่วมกันปกป้องอนุรักษ์ผืนป่าช่วยกันทำแนวกันไฟป่ามาอย่างต่อเนื่องทุกปีร่วมระดมความคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ร่วมกันในการเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันอย่างเป็นรูปธรรมสามารถอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยระหว่างคนกับป่าอย่างยั่งยืน นายไมตรีอินทุสุดรองปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายพิชาติโตดีหลกเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ตำบลบางซ้ายและตำบลมหาพรามประชุมเจ้าหน้าที่เตรียมการนำเสนอข้อมูลการตรวจเยี่ยมโครงการคลองสวยน้ำใสคืนความสุขให้ชุมชนคนบางซ้ายบริเวณคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนอำเภอบางซ้ายและอำเภอเสนาของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันที่ 22 มกราคมนี้หลังจากสภาพคลองดังกล่าวจะรับการอนุรักษ์ฟื้นฟูช่วยกักเก็บน้ำได้เพิ่มมากขึ้น
หนึ่งในภูธรวันนี้นะครับ ผมจะพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปชมความงดงามของดอกซากุระเมืองไทย ที่กำลังบานสะพรั่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปเก็บภาพประทับใจเป็นจำนวนมากนะครับ ติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
แม้จะผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางขึ้นไปยังดอยสุเทพต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากมาสักการะพระธาตุดอยสุเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว อีกจุดที่เป็นส่วนดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี นั่นคือหมู่บ้านขุนช่างเคียน ซึ่งในช่วงปลายฤดูหนาว จะมีความงดงามของดอกนางพญาเสือโคร่งหลายร้อยต้น บานสะพรั่งสองฝั่งถนน สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็น ระยะทางร่วม 5 กิโลเมตรนะครับของเส้นทางที่มายังบ้านขุนช่างเคียน หมู่บ้านที่สูงที่สุดบนดอยสุเทพนะครับกำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาว และที่สำคัญก็คือดอกซากุระเมืองไทยหรือว่าดอกนางพญาเสือโคร่งที่กำลังบานสะพรั่งในเวลานี้ครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ได้มาสัมผัสอากาศที่เย็นสบายกับความสวยงามของดอกนางพญาเสือโคร่งที่บานพร้อมกันเป็นจำนวนมาก ต่างรู้สึกประทับใจ และกล่าวว่าหากมีโอกาสจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้ง
สวยมากค่ะอากาศก็ดีชอบมาก
สวยชอบ ใช่ชอบมากค่ะแล้วก็มีน้องน่ารักมากค่ะ <laughs> น้องกล้องเลย
คิดว่าจะกลับมาอีกไหม
มาค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็กลับมาแน่นอน
ชอบอะไรที่ขุนช่างเคียนมากที่สุดครับ
เนี่ยค่ะ
ชอบดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะมันสวยแบบเหมือนมันหาไม่ได้ในกรุงเทพหรืออะไรทั่วๆไป
ดอกไม้
Where do you come from?
China.
You impression is ขุนช่างเคียน Thailand?
Yes.
Sakura.
So beautiful.
Very beautiful.
ข้อควรระวังสำหรับนักท่องเที่ยว คือเส้นทางจากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศไปยังหมู่บ้านขุนช่างเคียนนั้น เป็นเส้นทางแคบ คดเคี้ยวและสูงชัน ระหว่างทางจึงต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย คอยให้คำแนะนำและจัดระเบียบรถในการวิ่งสวนทางกัน แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ชำนาญทาง หรือรถที่ไม่เหมาะสมกับสภาพทางขึ้นดอยสูง ควรจอดรถไว้ในพื้นที่ที่ทำการอุทยาน หรือบริเวณจุดจอดรถหน้าพระตำหนักภูพิงราชนิเวศและใช้บริการรถรับจ้างในพื้นที่ เพื่อความสะดวกด้านการจราจร และความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงานจากถนนสายซากุระ ขุนช่างเคียน จังหวัดเชียงใหม่
ขอขอบคุณทีมข่าวสททเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถไปเที่ยวชมได้นะครับสำหรับผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการสามารถติดต่อเราได้ที่ www.facebook.com ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยความน่ารักของลูกลิงกระรอกสัตว์ป่าทวีปอเมริกาใต้สมาชิกใหม่ของสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมแล้วซึ่งมีเด็กๆนะครับให้ความสนใจชมความน่ารักลูกลิงกระรอกเป็นจำนวนมากครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้าบนคนเซาะกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยข่าวทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ในป่าใหญ่ฝูงสัตว์มากมายมีลิงดุร้ายฝูงใหญ่กว่าช้างออกหากินในถิ่นนี้มานานจนปลดปลงสังขารไปเกิดใหม่เวียนวนจนป่าปีปนประคนสามใจชั่วหักล้างทางทั่วเตียนโล่งวอดวายเอาปืนไล่ยิงโดนลิงล้มตายที่เรือหลบหนีหายเข้าป่าลึกไพรพง